ไม่เปิดปกติเอ้าเปิดเหรอ เธอรู้ <laughs> ฉันยังไม่รู้เลย
อืม
ไม่อะเปิดเถอะมันมองไม่ค่อยเห็นลองดูสิก็ไม่ต่างเนาะ อืม
ไม่น่าใช่
ว่า ไม่ไม่น่าร้อน
จริงวันนี้ร้อนมากเพื่อน
กากุหลาบลังสาว Happy Birthday นะจ๊ะใครวะ
ครับ
พัตเตอร์พี่พัดต่างรอบรอบที่แล้วที่ไปเจอตรงสตรีสองเธอเรียบร้อยเรียบร้อยมาวันนี้เธอ
สตรีสอง
ตรงที่เธอไปถ่ายสตูอ่ะ ฉันจำได้
สบายพี่ผมไม่ใช่คนขายหล่ออยู่แล้วทุกคน น่าจะรู้กันแล้ว
ฮะ
โอ้
เจอ เจอกันใหม่นะบอส
สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
เอ ดำมากเธอหน้าเธอเป็นดำมากเออ
โดนแดดมาเหรอ
ใช่ ของมาให้ขี้เกียจชีวิตเปิด
โอ้โหนึกว่าจะมาแขวนคอผมแล้วอย่างเงี้ย
ไม่เปิดไม่ได้ เปิดได้เอาอยู่ นี่คือจะไปธุรกิจต่อเนี่ย
ผมเป็นวิดีโอนี่หว่า
อยู่ใกล้ๆเลย ใกล้ๆห้างเลยก็ได้เออ เจ้าภาพทั้งทีโห ของภาษาซื้อมาให้อ้าว
ขอบคุณครับ
อยู่ข้างในเปิดเอาเอง
อุ้ย
เดี๋ยวจะไปถ่าย เดี๋ยวจะไปสิริกิติ์ต่อ
โอ้ วันนี้วิ่งหลายที่เหรอพี่
วิ่งที่เดียวมันก็มันอยู่ใกล้อยู่แล้วจะมาเปลี่ยนรถแถวนี้
โอเคโอเคโอเคครับ
จริง
ขอบคุณนะครับที่มาหา
มันเวลามันเหลือเยอะเนี่ยเสร็จจริงๆเสร็จเที่ยงกว่าๆยังเหลืออีกสี่ชั่วโมง
<laughs>
เดินทางสองชั่วโมงอีกสองชั่วโมงซื้อหนังสือเออ
อ๋อไปไอเนี่ยครับงานหนังสือ
ใช่ไปทุกไปจะไปปีละครั้งแล้วปีนี้กลับมาจัดที่สิริกิติ์เคยไปตอนเด็กๆสิบปีที่แล้วอ่ะ
โอ้โห
ประมาณโอ้ย
นานอยู่ครับพี่
ไม่รู้จำไม่ได้สิบปีตอนนั้นยังเป็นนี่อยู่เลยเป็นอะไรวะเป็นแบบแม่พาไปกินโรงอาหารหลังสิริกิติ์อยู่เลย
อืมแบบเด็กๆอยู่อย่างเงี้ยครับ
ใช่ตอนนั้นยังไม่ที่มันไม่เปิดทางข้างล่างอ่ะตอนนี้มันเปิดข้างล่างแล้วไงเออ ยังไม่ได้ไปไปแค่ไปบางซื่อโชคดีได้ไปบางซื่อที่เขาจัดครั้งเดียวปีที่แล้วอ่ะ
แต่ผมเห็นว่าปีนี้เขามีดราม่าหรือเปล่าแบบ
อืมแต่มาอะไรอ่ะ
หรือเปล่า งานหนังสืออะไรที่อย่างว่าผมเห็นในทวิตเตอร์เว็บๆอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้เข้าไปดูอะไรเงี้ย
ไม่รู้มัน ทีนี้ก็กะจะลองไปเสี่ยงตายดูครั้งแรกตั้งแต่ตั้งแต่ที่สิริกิติ์ปิดปรับปรุงไปสามปี
ปกติคนเยอะไหมครับพี่
โอ้ย ถามได้เยอะสิ
ผมไม่เคยไปไงไม่ยังไม่เคยไปเลย
อืม เยอะดิตั้งแต่กลับมาจากที่เดิมมันมีดาราหลายด้อมไปไปกันอ่ะวันเนี้ย
อ๋อใช่ไหมไปแค่ลายเซ็นใช่ไหมครับ
อืมใช่เยอะ มันเยอะอะแล้วบางทีอะตั้งแต่กลับมาจัดตั้งแต่รอบที่แล้วอะที่ไม่ได้ไปอะรอบที่แล้วรอบไหนวะรอบตุลาโอ้โห วุ่นวายมากรอบนี้ก็เลย ก็เลยไปปีละรอบ
อืม
<laughs> ไม่ไปสองปีไม่ไปไม่ไปไปแค่ปีละครั้งคือไปครั้งนี้พอแล้วเดี๋ยวรอบหน้ารอดูเพราะว่าอยากไปจัดที่แบบ ศิริกิติ์รอบนึงแล้วไปจัดที่อื่นอีกรอบนึงเพราะว่าชอบไปศิริกิติ์ อยากไปดูศิริกิติ์ไงเพราะตอนเด็กมันจะมีลายลายอะไรไม่รู้ลายอะไรไม่รู้แล้วก็จะเดินแล้วจะเดินจะมีหนังสือเต็มเลยชั้นหนึ่งอะเต็มเลย
ชอบอ่านพวกอะไรพี่
อ่านตอนนั้นเหรอที่ซื้อ
แล้วตอนนี้ตอนนี้
ตอนนี้อ่านนิยายกับอ่านหนังสือความรู้เฉยๆ นิยายตอนนี้เนี่ยยังแบกมาอยู่เลยเล่มหนึ่งอ่านไม่อ่านไม่หมดตั้งแต่รอบที่แล้วซื้อแต่ปีที่แล้วยังอ่านไม่หมด
เอา
สิบเอ้าซื้อไม่ได้เหรอ
ค่อยๆได้ได้เดี๋ยวพี่ไปผมถามเฉยๆได้ได้ครับ <laughs> ได้ครับได้ครับ
เออ ซื้อไม่ได้เหรอถามจริง มันแพง รีบมันมีปีละรอบมันมีปีสองรอบ
ว้า หัวพังหมดแล้ว
หัวฉันจะพังกว่าเธออีกเนี่ยฉันหัวโขกมันฉันต้องแต่งหน้าเนี่ย
โดนอะไรมาครับพี่
โดนกระจกโขกโขกเมื่อตอนวันอังคารที่แล้วอ่ะโอ้โห
เอา ไปโดนแน่ครับ
ที่ที่นารังหลับอยู่บนรถแล้วบางทีแบบ แล้วหัวมันฟุบฟุบฟุบ
แล้วก็โดนเลยครับ
ตื่นมาอีกทีอ้าวพี่เป็นแผลแล้ว
เอาครับ
คือมันรถมันติดอ่ะแล้วพี่ไม่รู้ทำอะไรพี่ก็หลับเอามันก็ต้องหลับสิเจ๊ฉันทำอะไรฉันจินตรงก็รู้
ไม่แปลก ไม่แปลกครับผมก็หลับเหมือนกัน <laughs> ขึ้นรถ
มันชั่วโมงกว่ากว่าจะไปถึงอ่ะกว่าจะไปถึงงานอ่ะเกตกับไปถึงเอกมัยขนาดจากส่วนจากแฟชั่นมาถึงเอกมัยชั่วโมงกว่า โอ้ ซุ่ม
ทายาเลยนะพี่เดี๋ยวเป็น
นี่ไม่ได้นี่เลย
เป็น
ไม่ค่อยนี่
เดี๋ยว
น้อยคนที่จะบรรลุ
ไม่เดี๋ยวมันเป็นแผลเป็นไงพี่
เป็นมาแล้วเนี่ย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 หนึ่งไอ้เหี้ยไอ้หนึ่ง
อ๋อ <laughs> ผมก็มีเหมือนกันพี่นี่
เฮ้ยนี่ยังดีนะเนียนมันเนียนกับผิวไอ้นี่ไม่เนียน
เนี่ย อ๋อไอที่ อืมเยอะเลยครับผม
ไปหาหมอมาแม่บอกเป็นอะไรเป็นมะเร็งปะลูกไม่เป็นหรอกไปตรวจมาแล้วไอ้เบาหวานไม่ใช่มะเร็ง เออ ไปตรวจมาแล้วไม่ได้เป็นเบาหวานหมอบอกไม่เป็นหรอกไอ้นี่แผลเป็น <laughs> โอ้ตายตายตายสุดท้ายจบจบ
อืม
จบยังดีเป็นแผลเป็นแต่ว่ามันก็ลบได้แหละมั้ง
ได้นะครับ ได้ได้ครับ
อันนี้ชื่ออะไรอ่ะ
โดมี่ค่ะโดมี่
แล้วเขาแยงละ
เออต้องขย่งอีกเหรอฉันน่ะต้องขย่งมั้ง ฉันว่าฉันต้องควรจะขย่ง ต้อง <laughs> ยืดดีกว่าชี้ชี้ยืดอีก หรือนอนดีวะนอนไม่ได้ละมันตั้งมาแล้ว เออ ยืดดีกว่าชีส เอออะขยับหัวมาใกล้ๆฉันหน่อยสิเออ อืม เธอไม่ต้องกลัวหรอกฉันฉันไม่ได้เป็นสุนัข <laughs> โอเคสวยมาก
เย่
มากับพัตเตอร์เหรอ
ใช่ครับนะครับ
อ๋อเป็นเพื่อนกันเหรอ
อยู่กับพี่เบนเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่
เด็กแก๊งเดียวกันเนาะ
ใช่ครับ
เนี่ยจริงเหรอ
อะไรนะ
รอบที่แล้วฉันไม่เคยเจอเธอไงเจอนี่กับนี่แล้วไง
อ๋อ ผมเพิ่งมาครับน่าจะ
เพิ่งมาใหม่เมื่อตอนไหนอะเพราะว่า มีนาหรือกุมภาวะ
มีนาครับมีนา
อ๋อมีนา
ใช่เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีผลงานเร็วๆนี้ครับ
ไม่เล่นเร็วนี้หรอกเดี๋ยวนี้ฉันจะทำให้เธอดู <laughs> เราเล่นเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวปีหน้าก่อนปีนี้กำลังนั่งอ่านนิยายอยู่
เร็วๆนี้ครับ ฝากติดตามด้วย
นั่งซุ่มเขียนบทอยู่
อ๋อ
ซุ่มเขียน เด็กเอาแย่งจริงเด็กพี่เบสไปครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็คว้านเอา
ดีจัง โอ้โหสุดยอด
<laughs> คว้าน cast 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 เอา cast แบบยากๆเอา
อันนี้พี่พี่ชื่ออะไรนะ
โดมี่
พี่โดมี่
cast
ครับ
โอเคเดี๋ยวติดหน้าเธอกัน ห้านาทีพอดีตัดคลิปได้แล้ว love you love you ไปตัดคลิปก่อน